ในบรรดาภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีไม่กี่อย่างที่เรื่องของเวลาจะสำคัญเท่ากับโรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เรารู้จักกันว่า stroke เพราะทุกวินาทีที่เสียไปมันคือการสูญเสียที่เอากลับคืนมาไม่ได้เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องห่วงโซ่แห่งการรอดชีวิต จากโรคหลอดเลือดสมองชนิดขาดเลือดกัน ซึ่งมันก็คือการแข่งขันกับเวลาเพื่อรักษาเซลล์สมอง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ตัวเลขนี้อาจจะดูน่าตกใจนะครับ แต่ในทุกๆ หนึ่ง นาทีที่หลอดเลือดสมองอุดตัน จะมีเซลล์สมองตายไปถึง สอง ล้านเซลล์ครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด สอง ล้านเซลล์ต่อนาที เพราะฉะนั้นการแข่งขันกับเวลาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญแบบสุดๆ ไปเลย และนี่ก็คือหลักการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการรักษาทั้งหมดครับ ประโยคที่ว่า time is brain หรือแปลตรงๆเลยก็คือเวลาก็คือสมอง ยิ่งเราให้การรักษาได้เร็วเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะรักษาเนื้อสมองส่วนที่ดีไว้ได้ มันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสมองถูกโจมตี เราจะมาทำความเข้าใจโรคหลอดเลือดสมองชนิดขาดเลือด หรือ ischemic stroke ซึ่งเป็นชนิดที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ คิดเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเคส stroke ทั้งหมดเลย ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ischemic stroke ก็คือภาวะที่สมองหยุดทำงานแบบกระทันหันเลย สาเหตุก็เพราะว่ามีลิ่มเลือดเนี่ยไปอุดตันในหลอดเลือดที่ทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงสมอง พอนึกออกไหมครับ เหมือนท่อน้ำมันตัน สมองก็ขาดออกซิเจนและสารอาหารไปดื้อๆเลย พอเกิดการอุดตันขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ สมองจะกลายเป็นเหมือนสมรภูมิรบเลยครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง โซน โซนแรกที่เราเรียกว่า core อันนี้คือเนื้อสมองที่ตายไปแล้วอย่างถาวรเพราะขาดเลือดไปเลี้ยง แต่มันยังมีอีกโซนที่เรียกว่า penumbra ซึ่งเป็นเนื้อสมองที่กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงแต่ยังไม่ตายนะครับ และเรายังสามารถกู้มันกลับคืนมาได้ ถ้าเราทำให้เลือดกลับไปเลี้ยงได้ทันเวลา เป้าหมายทั้งหมดของการรักษาก็เลยพุ่งไปที่การกอบกู้พื้นที่ penumbra นี้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า คนใกล้ตัวอาจจะกำลังมีอาการของโรคหลอดเลือดสมอง นี่คือส่วนของสัญญาณเตือน ซึ่งเป็นข้อต่อแรกที่สำคัญที่สุดในห่วงโซ่แห่งการรอดชีวิตเลยนะครับ นั่นก็คือการที่คนทั่วไปอย่างเราๆนี่แหละครับ สามารถตรวจจับอาการได้ เรามาดูสัญญาณเตือนด้วยหลักการจำง่ายๆ ที่เรียกว่า B fast กันนะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลย B balance หรือการทรงตัวครับ ผู้ป่วยอาจจะมีอาการเวียนหัวหรือเดินเซแบบฉับพลันขึ้นมาเลย ซึ่งก็เป็นเพราะว่าสมองส่วนที่ควบคุมการทรงตัวกำลังขาดเลือดนั่นเอง ตัวต่อมาคือ E ซึ่งก็คือ eyes หรือดวงตาครับ ให้สังเกตอาการอย่างเช่น ตามัว เห็นภาพซ้อน หรือจู่ๆการมองเห็นก็หายไปเลย ไม่ว่าจะข้างเดียวหรือสองข้างก็ตาม ต่อไปคือ F face หรือใบหน้าครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่คลาสสิกมากเลย ลองให้ผู้ป่วยยิ้มดูครับ ถ้ามีอาการจะเห็นเลยว่าใบหน้าซีกหนึ่งอาจจะดูเบี้ยวๆ หรือมุมปากตกไปข้างหนึ่ง เพราะกล้ามเนื้อใบหน้ามันอ่อนแรงไป มาที่ตัว A arms หรือแขนครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆเลย คือลองให้ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาพร้อมกัน จะสังเกตได้ว่าแขนข้างหนึ่งอาจจะอ่อนแรง แล้วก็ค่อยๆ ตกลงมาเอง ถัดมาคือ S S speech หรือการพูดครับ ผู้ป่วยอาจจะพูดไม่ชัด พูดลำบาก นึกคำไม่ออก หรือฟังแล้วสับสน เพราะว่าสโตรกไปกระทบศูนย์ควบคุมภาษาในสมอง และตัวสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุดเลยครับ T time หรือเวลาครับ ถ้าเจออาการที่ว่ามานี้แม้แต่ข้อเดียว ไม่ต้องลังเลเลยนะครับ ให้รีบโทรเรียกรถพยาบาลทันที และมีข้อมูลสำคัญมาก ๆ ที่ต้องแจ้งทีมแพทย์ก็คือ เวลาที่ผู้ป่วยยังดูปกติเป็นครั้งสุดท้าย เพราะข้อมูลนี้จะช่วยให้หมอตัดสินใจเลือกวิธีรักษาได้ดีที่สุดเลยครับ เอาล่ะ พอมีการโทรแจ้งเรียบร้อย ทีมแพทย์ฉุกเฉินหรือ E M S ก็จะเข้ามารับช่วงต่อเป็นข้อต่อไปในห่วงโซ่แล้วครับ การแข่งขันกับเวลาอย่างแท้จริงได้เริ่มขึ้นแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ทีม E M S ไปถึงที่เกิดเหตุนี่แหละครับ ต้องบอกว่าบทบาทของทีม E M S เนี่ยไม่ใช่แค่การขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลเฉยๆนะครับ แต่เป็นการคัดกรองเบื้องต้นเลย พวกเขาจะมีระบบการให้คะแนนแบบต่างๆ เพื่อประเมินความรุนแรงของโรคตั้งแต่ยังอยู่ที่บ้านผู้ป่วยเลยครับ บนสไลด์นี้คือตัวอย่างเครื่องมือที่ทีม E M S เขาใช้กันครับ เช่น LAMS score หรือ RACE score เขาจะประเมินอาการต่างๆ ที่เราคุยกันไปอย่างหน้าเบี้ยวแขนอ่อนแรง แล้วก็ให้คะแนนตามตารางนี้เลย ถ้าคะแนนรวมมันสูง อย่าง LAMS ที่มากกว่าหรือเท่ากับ สี่ เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นการอุดตันของหลอดเลือดเส้นใหญ่ หรือที่เราเรียกว่า L V O ซึ่งเคสแบบนี้ต้องการการรักษาขั้นสูง ข้อมูลนี้เลยสำคัญมากในการเลือกว่าจะส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลไหนที่พร้อมที่สุดครับ เอาละครับ ตอนนี้เราตามผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลกันแล้ว ที่ห้องฉุกเฉินนี่แหละครับ ทุกอย่างจะยิ่งหมุนเร็วขึ้นไปอีกหลายเท่า ที่นี่คือสมรภูมิของข้อมูล การตัดสินใจและยาที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาแบบวินาทีต่อวินาทีเลย ทันทีที่ผู้ป่วยมาถึงประตูห้องฉุกเฉิน กระบวนการที่เรียกว่า door to treatment หรือจากประตูสู่การรักษาจะเริ่มขึ้นทันทีเลยครับ มันคือ checklist ที่ต้องทำแบบด่วนๆไล่ตั้งแต่ตรวจระบบประสาทเบื้องต้น เจาะน้ำตาลปลายนิ้วเพื่อแยกโรคอื่นที่อาการคล้ายกันออกไป ทำ ซี ที สแกนสมองเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าไม่มีเลือดออก แล้วก็ประเมินคะแนนความเสียหายของสมอง ก่อนจะตัดสินใจเลือกแนวทางการรักษาที่เหมาะสมที่สุดครับ และนี่คือแนวป้องกันด่านแรกเลยครับ นั่นก็คือการให้ยาละลายลิ่มเลือดหรือ ไอ วี thrombolysis มันเป็นยาที่มีฤทธิ์แรงมากนะครับ ฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำเพื่อให้ยาเนี่ยวิ่งไปสลายลิ่มเลือดที่อุดตันอยู่ ซึ่งเป็นวิธีการรักษามาตรฐานสำหรับผู้ป่วยที่มาถึงโรงพยาบาลได้ทันเวลา แต่สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหลอดเลือดใหญ่ตีบตัน หรือ L V O ที่เราพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้ การให้ยาอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่การนำลิ่มเลือดออกโดยตรงเลย ซึ่งก็คือการมาถึงของเทคโนโลยีการลากลิ่มเลือดด้วยสายสวน หรือ mechanical thrombectomy ครับ คำถามก็น่าคิดนะครับว่า แล้วเราจะเข้าไปเอาลิ่มเลือดที่มันอยู่ในหลอดเลือด ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในสมองออกมาเป็นชิ้นๆ ได้ยังไงกัน หลักๆ แล้วจะมีเทคนิคอยู่ สอง วิธีด้วยกันครับ วิธีแรกคือ aspiration หรือการดูด อันนี้ให้นึกภาพตามง่ายๆเลย เหมือนหมอจะสอดสายสวนเล็กๆ เข้าไปจนถึงตัวลิ่มเลือด แล้วก็ใช้แรงดูดมันออกมาเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยครับ ส่วนอีกวิธีเรียกว่า stent retriever หรือการลาก อันนี้จะใช้อุปกรณ์ที่คล้ายๆ กรงขนาดจิ๋วเข้าไปกางออกในลิ่มเลือด แล้วก็ลากมันออกมาพร้อมกันเลย และสไลด์นี้ก็กลับมาสรุปย้ำเรื่องความสำคัญของเวลาได้ดีที่สุดอีกครั้งนะครับสำหรับยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยหน้าต่างเวลาคือไม่เกิน สี่จุดห้า ชั่วโมงสำหรับการลากลิ่มเลือด หน้าต่างเวลามาตรฐานจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงหก ชั่วโมง แต่ในผู้ป่วยบางรายที่ผ่านการคัดกรองด้วยเทคโนโลยีภาพถ่ายสมองขั้นสูง อาจจะขยายเวลาออกไปได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ มาถึงช่วงสรุปของเรากันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ยมันเรียงร้อยต่อกันเป็นห่วงโซ่แห่งการรอดชีวิต ซึ่งทุกๆ ข้อต่อในห่วงโซ่นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ขาดข้อไหนไปไม่ได้เลยครับ ห่วงโซ่นี้เราสรุปได้ด้วยหลักการ แปด ดี ครับ เริ่มตั้งแต่ D แรกเลย detection คือการที่คนทั่วไปสังเกตเห็นอาการ ต่อด้วย dispatch คือการโทรแจ้ง delivery คือการนำส่งโดยรถพยาบาล Door คือการมาถึงประตูโรงพยาบาล Data คือการตรวจข้อมูลสมองอย่างรวดเร็ว Decision คือการตัดสินใจของทีมแพทย์ Drug คือการให้ยาหรือทำหัตถการ และสุดท้าย Disposition คือการส่งต่อไปพักฟื้นและทำกายภาพบำบัด ทุกข้อต่อในห่วงโซ่นี้ต้องทำงานประสานกันอย่างราบรื่นที่สุดครับ สุดท้ายแล้วระบบที่แข็งแกร่งคือหัวใจของความสำเร็จในการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเลยครับคำถามสุดท้ายที่น่าคิดและอยากจะฝากไว้ก็คือ ชุมชนที่เราอาศัยอยู่ มีความพร้อมที่จะเปิดใช้งานห่วงโซ่แห่งการรอดชีวิตนี้มากน้อยแค่ไหนครับ